เจ็ดเจ็ดคุณมนตรีกลิ่นสวีครับ
โอ้ยบ้านอะไรเนี่ยบ้านแพ้วเลยเหรอ
บ้านแพ้วนี่อะไรดังครับมะพร้าวไหม
ระเบิดครับ
ครับ มะพร้าวบ้านแพ้วดิ
เอามะพร้าวเหรอครับ
เออ เฮ้ย ไม่ใช่ดิมะนาวแป้นบ้านแพ้เออโอ้โหไปมะมะพร้าวที่ขาย
สวย เอา
โอ้ไปกินที่ไหนมามะพร้าวเปรี้ยวปี๊ดขนาดนี้ มะนาวแป้นบ้านแพ้วมาแล้วครับเด้อเดี๋ยวฟังเสียงรถประกาศแล้วจำได้
เอาเหรอ มาดูการเข้าโค้งของเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ
ดนตรีครับ เร็วเลยทีเดียวครับ
เมื่อก่อนนี้เราจะได้เห็นกันแต่ในทีวีนี่แหละมาตัวเป็นเป็นในสนามนี่แหละ มีสับเปลี่ยน ไง สับเวลาในรอบแรกเป็นไงไม่มียกไม่มียก เดี๋ยวมาดูเวลากัน
ศูนย์จุดห้าหนึ่งห้าหกครับตีในรอบแรก
อีกนิดหนึ่งครับขยี้อีกนิดหนึ่งครับผมยังไม่แตะสี่นะฮะเกือบเลยเกือบแตะสี่ อ๋อเสียจังหวะนิดนึงแหมมันไม่เข้าเว้ย
อันต่อไปเป็นนิติธรนุกบุญเพ็ง
มาแล้วครับสาดโค้งมานะผมไม่ต้องยกนะโค้งนี้นะกดได้ยาวๆนะครับ ดึงกอดในนะครับผมนะสาดเข้ามาแล้วก็โค้งขวาก่อนโค้งทางมาทุกนะเดี๋ยวมาดูเวลากันจังหวะนี้นะ นี่เข้าไปนี่
โอ้โห นะ แม่